ทำไมบางคนทำผิดแล้วยังดูสบาย ทำไมคนดีต้องเจ็บปวด หรือแท้จริงแล้ว กรรมไม่ได้เงียบหายไปไหน เราแค่ยังไม่เห็นเวลาที่ผลมันสุกงอมเท่านั้น หลายครั้งที่ใจเราตั้งคำถามกับความยุติธรรมของชีวิต แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้ากลับบอกอย่างลึกซึ้งว่า ทุกการกระทำมีแรงสั่นสะเทือนของมันเองเสมอ เพียงแต่ยังไม่แสดงผลต่อหน้าเราในทันที และเมื่อเข้าใจธรรมข้อนี้อย่างถ่องแท้ เราจะเห็นว่าคนทำผิดไม่ได้สบายเลย พวกเขาเพียงกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ผลยังไม่ถึงเวลาเท่านั้น ส่วนคนดีที่ทุกข์อยู่ก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง แต่กำลังชำระกรรมเก่าเพื่อเบาบางและปลดปล่อยจากภายในอย่างลึกที่สุด ขอเจริญพรทุกท่านมาพบกันอีกครั้งในช่องธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรม ชีวิตของมนุษย์นั้นถูกขับเคลื่อนด้วยกฎแห่งกรรมที่แม่นยำเกินกว่าที่ตาเนื้อจะมองเห็น คนทำผิดอาจดูรวย ดูสุข ดูมีอำนาจ แต่ในจิตใจลึกๆ ย่อมไม่อาจหลบซ่อนแรงสั่นสะเทือนของอกุศลกรรมได้เลย ความกลัว ความระแวง ความหวาดผวา การต้องปกป้องคำโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้คือผลกรรมระดับจิตที่เริ่มเผาไหม้ตั้งแต่วันแรกที่เขาทำผิด เพียงแต่ไม่ใช่ผลที่โลกภายนอกเห็นชัดเจนเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า กรรมมีทั้งที่ให้ผลเร็วและให้ผลช้า บางกรรมรอจังหวะเหมาะสม บางกรรมรอเงื่อนไขครบถ้วน และบางกรรมรอให้จิตของผู้ทำอ่อนแอพอที่ผลจะกระทบได้อย่างรุนแรง ส่วนคนดีที่ทุกข์อยู่ในวันนี้ อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เพราะในมุมของธรรม ทุกความดีไม่เคยหายไปแม้แต่นิดเดียว ทุกการให้อภัย ความซื่อสัตย์ การไม่ตอบโต้ด้วยโทสะล้วนเป็นการวางเมล็ดพันธุ์แห่งความสว่างไว้ในจิตใจ ถึงแม้ภายนอกจะเหนื่อยหนา แต่ภายในกำลังสะสมพลังอันประณีตอย่างเงียบงัน เมื่อถึงเวลาผลแห่งกุศลจะผลิบานอย่างงดงามเกินกว่าที่เราคาดคิด ดังนั้นอย่าหมดหวังในความดี อย่าท้อแท้ต่อกฎแห่งกรรม เพราะธรรมะไม่ได้ทำงานเพื่อปลอบใจใคร แต่ทำงานตามเหตุปัจจัยจริง ๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังพาเราไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกขึ้น และความหลุดพ้นที่ใกล้เข้ามาในทุกลมหายใจ อย่าเพิ่งสรุปว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ขอให้เรามองให้ลึกกว่าเดิมเพียงสักนิด แล้วจะพบว่า แท้จริงแล้ว กรรมไม่เคยลืมใครเลยแม้แต่คนเดียว และไม่เคยปล่อยให้ความดีของเราสูญเปล่า แม้เพียงเสี้ยววินาที เมื่อเรามองดูชีวิตของผู้ทำผิด ที่เหมือนจะสบาย เหมือนจะมีทุกอย่างพร้อม เราต้องเข้าใจให้ลึกลงไปว่า ในหลักกรรมของพระพุทธเจ้า ผลกรรมไม่ได้ให้ผลแค่ในรูปแบบของทรัพย์สินหรือสถานะ แต่ให้ผลโดยตรงที่จิตใจ คนที่ทำผิดแม้ภายนอกจะยิ้ม แต่ภายในต้องแบกภาระของความกลัว ความระแวง ความกังวลว่าจะถูกเปิดโปง จิตที่ถูกความไม่ดีหล่อเลี้ยง จะหยาบ จะหนัก จะขุ่นมัว ไม่อาจสัมผัสความสงบได้เลย เพราะอกุศลกรรมจะสะสมตัวเป็นแรงดึงดูดให้จิตตกไปสู่ภาวะที่มืดมนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่ยิ่งขุ่นก็ยิ่งทำให้มองไม่เห็นความจริงของตนเอง ในทางกลับกัน คนดีที่กำลังเจ็บปวดในวันนี้ไม่ใช่เพราะความดีไม่มีผล แต่เพราะกำลังชดใช้และปลดปล่อยกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ความทุกข์ที่กำลังผ่านเข้ามา ไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นกระบวนการชำระล้างจิตให้เบาบางจากหนี้กรรม เมื่อความทุกข์ถูกเผาผลาญด้วยความอดทน ความไม่โกรธ ความไม่ตอบโต้ จิตจะสว่างขึ้นอย่างละเอียด และกุศลกรรมที่เราทำในปัจจุบัน ทั้งการให้อภัย การไม่เบียดเบียน การไม่คิดร้าย จะค่อยๆสร้างแรงส่งใหม่ที่บริสุทธิ์ ให้ชีวิตค่อยๆเปิดทาง พระพุทธเจ้าสอนชัดว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครหลบหนีได้ผล ต่อให้วันนี้ผลยังไม่ถึง ต่อให้โลกภายนอกยังมองไม่เห็น แต่กรรมกำลังทำงานในระดับที่ลึกเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะเข้าใจ ดังนั้นเมื่อเราฝึกเห็นตามความจริงแบบนี้ ใจก็จะคลายความสงสัย คลายความคับแค้น คลายความรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรม เพราะเรารู้ว่าไม่มีความดีใดเสียเปล่า ไม่มีความผิดใดลอยนวล ทุกอย่างกำลังหมุนไปตามเหตุปัจจัยที่แม่นยำยิ่งกว่ากฎหมายโลกใดๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หากเรายังยืนอยู่บนความดี ยังรักษาศีล ยังมีสติ ยังไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ ผลแห่งกุศลย่อมตามมาด้วยความอ่อนโยน ด้วยความสว่าง ด้วยความสงบที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ แม้วันนี้จะมืดมนเพียงใด แต่กรรมดีจะค่อยๆเปิดทางให้แสงแห่งความจริง พาเราเดินไปสู่ความเบาสบายที่แท้จริง ช้าแต่ชัวร์ลึกแต่มั่นคง และไม่เคยทรยศใครเลยแม้สักครั้งเดียว เมื่อเรามองชีวิตของคนในปัจจุบันที่โกงกินบ้านกินเมือง ใช้อำนาจในทางที่ผิด ยักยอกงบประมาณของหลวง เอาทรัพย์ที่เป็นของประชาชนไปเป็นความสุขของตน หลายครั้งเรารู้สึกคับแค้นใจ เพราะเห็นภาพตรงหน้า เห็นเขาขับรถหรู อยู่บ้านหลังใหญ่ เดินทางด้วยความหรูหรา มีผู้ติดตาม มีชื่อเสียง มีอำนาจ แต่ในหลักกรรมของพระพุทธเจ้า สิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงภาพเปลือกภายนอก ส่วนผลกรรมที่แท้จริงนั้น เริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีที่เขาคิดโกงแล้ว จิตที่คิดเอาเปรียบผู้อื่น จิตที่คิดเบียดเบียนส่วนรวม จิตที่คิดยึดสิ่งไม่ใช่ของตัวเอง จะเริ่มหมักหมมความมืด ความกลัว ความระแวง ความกังวล และความหดหู่ทีละน้อย โดยที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ตัว เหมือนบ้านที่สวยหรู แต่ปลวกกำลังกัดกินข้างในช้าๆ ในสายตาคนทั่วไป เขาดูสบาย แต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกเปิดโปง ความหวาดระแวงว่าจะถูกทรยศ ความวิตกกังวลว่าจะต้องหนี ต้องปกปิด ต้องโกหกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้คือผลกรรมที่เริ่มต้นให้ผลตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า กรรมไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่การลงโทษจากเบื้องบน แต่คือผลของการกระทำที่กระทบจิตของผู้ทำโดยตรง คนโกงบ้านโกงเมือง แม้จะมีเงินมากมาย แต่เงินเหล่านั้นเปรียบเหมือนก้อนหินถ่วงใจ ยิ่งได้มาโดยความผิด ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งต้องระวัง ยิ่งต้องซ่อน ยิ่งต้องโกหก และยิ่งต้องรักษาภาพลวงตาไว้ ไม่ให้คนรู้ความจริง สิ่งเหล่านี้คือภาระที่กินพลังชีวิตมากกว่าที่คนภายนอกเห็น ในขณะที่คนดีอาจไม่มีทรัพย์มาก อาจเหน็ดเหนื่อย อาจถูกเอาเปรียบ แต่จิตของเขาเบา สว่าง และมั่นคงกว่า เพราะอยู่บนฐานของความจริงใจและไม่เบียดเบียน ในทางกรรม ทรัพย์ที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม จะไม่มีความสุขแท้จริงผสมอยู่เลย แม้จะกินดีอยู่ดี แต่กินด้วยใจที่หวาดกลัว แม้จะนอนบนเตียงราคาแพง แต่ใจไม่นอนด้วย แม้จะมีคนล้อมรอบ แต่ไม่มีใครไว้ใจได้จริง และผลกรรมอย่างนี้จะค่อยๆทับถมลึกขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่เงื่อนไขแห่งกรรมสุกงอม เมื่อถึงเวลานั้น ความเสียหายจะกลับมาหาผู้ทำอย่างรุนแรงกว่าที่คาดคิด ไม่ว่าจะในรูปของความพินาศทางชื่อเสียง ความขัดแย้งภายในครอบครัว การสูญเสียทรัพย์แบบไม่คาดฝัน หรือการถูกเปิดเผยความผิด จนทุกอย่างที่สร้างไว้พังทลายลงในพริบตา ดังนั้นแม้วันนี้เราจะเห็นบางคนโกงกินแล้วสบาย อยากให้เข้าใจว่า ความสบายนั้นเป็นเพียงภาพมายาชั่วคราว เพราะตามหลักกรรมของพระพุทธเจ้า ไม่มีใครหลบผลกรรมไปได้ แม้เพียงเสี้ยววินาที ทุกการโกงคือไฟที่เขาจุดขึ้นเผาใจตัวเอง ทุกการเอาเปรียบคือเชือกที่เขาผูกคอตัวเองทีละเส้น และทุกอกุศลกรรมจะรอเวลาที่เหมาะสมในการให้ผล แม่นยำ ไม่คลาดเคลื่อน ไม่ลำเอียง และไม่เคยลืมใครเลยแม้แต่คนเดียว คนปัจจุบันที่ดูเหมือนมีทุกอย่างพร้อม มีเงินทองไหลมาเทมา มีอำนาจในมือ มีชื่อเสียงที่ผู้คนภายนอกชื่นชม แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความกลัว และความไม่มั่นคง เราจะเริ่มเข้าใจได้ว่า กรรมทำงานอย่างลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น หลายคนในยุคนี้อาจได้ทรัพย์มาด้วยวิธีที่ไม่บริสุทธิ์ บางคนแลกความสุขของผู้อื่นเพื่อความสะดวกสบายของตน บางคนเอาความทุกข์ของคนหมู่มากมาสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ภายนอกเขาอาจยิ้ม อาจดูมั่นใจ อาจใช้ชีวิตหรูหรา แต่ผลกรรมเริ่มทำงานที่จิต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครซ่อนอะไรได้เลย ใจที่เอาเปรียบคนอื่นจะเริ่มกระวนกระวาย ใจที่เบียดเบียนจะเริ่มมืดทึบ ใจที่ยึดถือสิ่งไม่ใช่ของตัวเอง จะเต็มไปด้วยความหวั่นไหว แม้เขาจะมีเงินมาก แต่ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวว่าจะมีใครรู้ความลับ ต้องระแวงว่าคนใกล้ตัวจะทรยศ ต้องเก็บความผิดไว้อย่างหนักอึ้งในอกตลอดเวลา และนี่คือผลกรรมที่ให้ผลทันทีในระดับจิตใจ โดยต้องรอชาติหน้า ในขณะเดียวกัน คนที่ยืนหยัดอยู่บนความดี แม้จะถูกกดขี่ แม้จะถูกเอาเปรียบ แม้จะรู้สึกว่าตัวเองได้ไม่เท่าคนอื่น แต่จิตใจกลับสว่างกว่า นุ่มกว่า โอบรับความจริงได้มากกว่า พระพุทธเจ้าสอนชัดว่า กรรมดีทำให้จิตผ่องใส แม้ร่างกายจะเหนื่อย แม้ชีวิตจะต้องผ่านอุปสรรค แต่ความสงบภายในคือทรัพย์ที่ไม่มีใครปล้นไปได้ คนดีอาจไม่มีความร่ำรวยเท่าคนผิด แต่เขามีความสงบในยามหลับ มีความมั่นคงในยามตื่น มีหัวใจที่ไม่ต้องซ่อนอะไรจากโลก และนี่คือผลกรรมดีที่เริ่มส่งผลตั้งแต่วันนี้เช่นกัน เมื่อดูให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่าคนทำผิดไม่เคยสบายจริง เขาอาจสบายตาแต่ไม่สบายใจ เขาอาจสบายกายแต่ใจกลับหนักเกินทน ในทางธรรมะ ความสุขที่เกิดจากความผิดมีลักษณะเหมือนร่มเงาต้นไม้พิษ แม้ให้ความเย็นชั่วคราว แต่พิษมันซึมเข้าสู่จิตอย่างช้าๆ แล้ววันหนึ่งจะกัดกินจนหมดเรี่ยวแรง ในขณะที่ความสุขจากความดี แม้จะค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่ต้องหลบซ่อน และไม่ต้องระแวงใคร ชีวิตของคนดีจึงเหมือนน้ำใสที่ค่อยๆไหลสู่ที่สูงขึ้น ด้วยแรงแห่งกุศลที่เขาสร้างเอง ดังนั้นเมื่อเราเห็นคนทำผิดแล้วยังดูดี อย่าเข้าใจว่ากรรมไม่ยุติธรรม เพราะในความจริงแล้ว กรรมกำลังทำงานอยู่ทุกวินาที เพียงแต่มันทำงานจากภายในออกสู่ภายนอก จากจิตออกสู่ชีวิต จากความรู้สึกผิดเล็กๆ ไปสู่ความวุ่นวายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเงื่อนไขสุกงอม ผลย่อมปรากฏชัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนทำผิดจึงไม่ได้ชนะอะไรเลย เขาเพียงแค่ยังไม่ถึงเวลาแพ้ ส่วนคนดีไม่ได้แพ้ แต่กำลังรอเวลาแห่งผลดีที่จะปรากฏขึ้นอย่างงดงาม แน่นอนและไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย แม้แต่ครั้งเดียว ในยุคปัจจุบันนี้ เมื่อเรามองชีวิตของคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาเปรียบคนอื่น ลักลอบโกงผลประโยชน์ ทำธุรกิจด้วยความไม่ซื่อสัตย์หรือแม้แต่คนที่สร้างภาพภายนอกให้ดูดีหรูหรา เพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ซ่อนอยู่ เราจะพบว่า ภายนอกของเขาอาจเต็มไปด้วยความสำเร็จ ชื่อเสียง ทรัพย์สมบัติ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความกลัวว่าจะถูกเปิดเผย ความกังวลว่าจะเสียสิ่งที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง และความสับสนที่ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ เพื่อรักษาภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมา พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า อกุศลกรรมย่อมให้ผลเป็นความเศร้าหมอง ไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำได้ ต่อให้เขานั่งอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ ใส่นาฬิกาเรือนหลายล้าน หรือเดินทางด้วยชีวิตที่แวดล้อมด้วยคนมากมาย แต่ใจของเขาเหมือนคนกำลังถือถ่านไฟร้อน ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ ยิ่งเผาตนเองเร็วขึ้นเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม คนดีที่ตั้งมั่นอยู่บนศีลธรรม แม้จะไม่ได้มีความร่ำรวยมาก แม้จะต้องต่อสู้กับความลำบากของชีวิต แม้จะถูกเอาเปรียบหรือถูกมองข้าม แต่จิตใจกลับสงบกว่า เบากว่า และมั่นคงกว่าอย่างลึกซึ้ง จิตที่ไม่โกงใคร คือจิตที่ไม่ต้องหลบหนีอะไร จิตที่ไม่เบียดเบียน คือจิตที่ไม่ต้องคอยระวังใคร และจิตที่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง คือจิตที่นอนหลับได้สนิท โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะเปิดเผยความผิดของเรา ในมุมของธรรม นี่ต่างหากคือทัพแท้ ทัพที่เงินซื้อไม่ได้ ทัพที่ไม่สูญสลายไปตามสภาพของโลก เมื่อเรามองให้ลึกเข้าไป จะเห็นว่าคนที่ทำผิดแม้จะมีทรัพย์มากมาย ก็ต้องคอยดิ้นรนเพื่อรักษาทรัพย์เหล่านั้น ต้องคอยโกหกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องคอยหลีกเลี่ยงคนที่สงสัย ต้องคอยสร้างเรื่องเพื่อกลบเรื่อง และต้องคอยระวังว่าความผิดใดจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของตัวเอง นี่คือหนี้กรรมที่เริ่มเกาะกินจิตตั้งแต่วันแรกที่เขาทำผิด และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่จิตไม่สามารถรับแรงของมันได้อีกต่อไป ส่วนผลทางโลก เช่น คดีความ การสูญเสียทรัพย์ การถูกเปิดโปง หรือการสูญเสียความไว้วางใจจากคนรอบข้าง นั้นเป็นเพียงผลภายนอกที่ตามมาในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ส่วนคนดีที่ดูเหมือนจะลำบากกว่าในวันนี้ แท้จริงแล้วกำลังสร้างพลังกรรมดีที่ละเอียดและมั่นคง ความอดทนต่อความไม่ยุติธรรม คือการเผากรรมเก่า ความซื่อสัตย์คือการสร้างเหตุอันบริสุทธิ์ ความเมตตาแม้ต่อคนที่ทำร้ายเรา คือการเปิดทางให้ชีวิตขยับไปสู่ความสว่างที่มากขึ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า กุศลกรรมย่อมให้ผลเป็นความผ่องใส ซึ่งสะท้อนอยู่ในจิตที่เบาสบายขึ้นทุกวัน แม้ภายนอกจะมีภาระ แต่ภายในกลับมั่นคงอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อเรามองโลกด้วยสายตาธรรม เราจะเข้าใจว่าคนที่ดูเหมือนสบาย อาจไม่ได้สบายจริง และคนที่ดูเหมือนลำบาก อาจกำลังเติบโตจากภายในอย่างงดงาม กรรมทำงานอย่างแม่นยำกว่าที่มนุษย์จะมองเห็น และผลลัพธ์ของมันย่อมปรากฏต่อผู้กระทำอย่างไม่มีผิดพลาด ทั้งในวันนี้ ในวันข้างหน้า และในทุกการเวียนว่ายของจิตที่ยังไม่หลุดพ้น ไม่มีใครได้อะไรมาโดยไม่ต้องรับผลของมัน และไม่มีความดีใดที่สูญหายไปจากโลกนี้ แม้เพียงลมหายใจเดียว ขอเจริญพร เมื่อเรามองให้ลึกลงไปในกฎแห่งกรรม เราจะเห็นความจริงที่ละเอียดอ่อนอย่างน่าอัศจรรย์ว่า ไม่มีการกระทำใดที่หายไปเฉยๆ ทุกการคิด ทุกคำพูด ทุกการกระทำย่อมทิ้งร่องรอยไว้ที่จิตอย่างแม่นยำ แม้คนทำผิดในปัจจุบันจะใช้ชีวิตอย่างหรูหรา มีเงินทองหมุนเวียนมากมาย มีคนรายล้อม มีภาพลักษณ์ที่ดูมั่นคง แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าบอกเราว่า ความสุขที่ได้มาโดยการเบียดเบียนผู้อื่นนั้น เปราะบางราวแก้วบาง แตกได้ง่ายเมื่อกรรมเริ่มส่งผลจากภายใน คนที่มีชีวิตภายนอกดูดี อาจต้องใช้พลังล้นเหลือในการแบกรับความลับ ใช้พลังมหาศาลคอยควบคุมภาพลักษณ์ ใช้แรงใจมากมายเพื่อปิดบังความผิดครั้งแล้วครั้งเล่า และภาระเหล่านี้สะสมเป็นความหนักในใจที่ไม่มีทรัพย์ใดมาลดทอนได้ จิตที่ซ่อนความผิดจึงเหมือนห้องมืดที่ค่อยๆอับ ค่อยๆทึบ และค่อยๆทำให้เจ้าของห้องนั้นหายใจไม่ออกโดยไม่รู้ตัว ในยุคนี้ผู้คนจำนวนไม่น้อยมุ่งหาความร่ำรวยด้วยเส้นทางลัด ด้วยการโกหก การฉ้อโกง การแย่งชิงผลประโยชน์ เขาอาจได้ในสิ่งที่ต้องการอย่างรวดเร็ว แต่เขาต้องแลกด้วยความเครียดที่ค่อยๆทับตัวเองไปเรื่อยๆ ต้องแลกด้วยความไม่ไว้วางใจคนรอบข้าง ต้องระแวงทุกคนว่าใครจะรู้ทัน ต้องหลับด้วยใจที่ไม่สงบ ต้องตื่นมาพร้อมความกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย นี่คือทุกข์ของผู้ที่ทำผิด ซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้ความหรูหราต่างๆ และเป็นทุกข์ที่หนักเสียจนต่อให้มีเงินมากเพียงใด ก็ซื้อความสงบคืนไม่ได้ ในทางตรงกันข้าม คนที่ดำเนินชีวิตด้วยศีล ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยการสะอาดทางใจ แม้จะไม่ได้มีทุนมาก แม้เส้นทางชีวิตจะยากกว่า แม้ว่าบางครั้งจะถูกมองว่าช้า หรือถูกเอาเปรียบด้วยคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม แต่จิตของเขากลับโปร่งเบา กลับสว่างกว่า และมีความมั่นคงที่คนทำผิดไม่มีทางเข้าถึงได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำดีย่อมมีความผ่องใสเป็นกำไร ความผ่องใสนี้ไม่ได้ปรากฏด้วยทรัพย์ภายนอก แต่ปรากฏในหัวใจที่นอนหลับได้อย่างสบาย ในหัวใจที่ไม่ต้องหลบซ่อน ในหัวใจที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเปิดโปง เพราะเขาไม่มีอะไรต้องปิดบัง เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไปอีกชั้น เราจะเห็นว่ากรรมดีและกรรมชั่วต่างทำงานจากภายในออกสู่ภายนอก ไม่ใช่ทันทีทันใด แต่ค่อยๆผลักดันชีวิตไปตามแรงของมัน คนทำชั่ว จิตจะเริ่มหดหู่ เริ่มร้อนรน เริ่มขุ่นเคืองง่าย เริ่มหวาดระแวงต่อทุกสิ่งรอบตัว นี่คือแรงผลักจากอกุศลกรรมที่กำลังเติบโตจากภายใน ในที่สุดแรงนี้จะส่งผลออกมาภายนอกเป็นปัญหา ความสูญเสีย ความพินาศ ความแตกแยกหรือความโดดเดี่ยว ส่วนคนทำดี จิตจะเริ่มละเอียด เริ่มนิ่ง เริ่มมีสติ มองเห็นความจริงชัดขึ้น ใจโปร่งขึ้น ความสุขง่ายๆเกิดขึ้นบ่อยขึ้น และผลภายนอกจะค่อยๆตามมาเป็นโอกาสที่เข้ามาโดยไม่ต้องแย่ง เป็นความสำเร็จที่มั่นคงโดยไม่ต้องโกง เป็นความสงบที่ยั่งยืนโดยไม่ต้องซื้อหา ในชีวิตของผู้คนที่ทำผิดในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เอาเปรียบในธุรกิจ คนที่หลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน คนที่แสวงหาทรัพย์ด้วยวิธีที่ไม่บริสุทธิ์ หรือแม้แต่ผู้ที่ยอมลดคุณธรรมของตัวเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและความสะดวกสบาย จะเห็นได้ว่าภายนอกของพวกเขาดูมีความสุข ดูยิ่งใหญ่ ดูมีคนเคารพ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มที่ไม่อาจเปิดเผยให้ใครเห็นได้ จิตที่เคยบริสุทธิ์ถูกกลบด้วยความอยาก ความกลัว ความขุ่นเคือง ความระแวง จนค่อยๆกลายเป็นภาระที่หนักขึ้นเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอกุศลย่อมเผาผลาญจิต และความเผาไหม้นี้เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่เขาคิดผิดแม้เพียงเสี้ยวหนึ่งของจิต คนที่ดูรวยอาจกำลังดิ้นรนท่ามกลางความว่างเปล่าในภายในใจ คนที่ดูมีอำนาจอาจนอนไม่หลับ เพราะกลัวว่าสิ่งที่ตนทำจะถูกเปิดเผย คนที่ยอมโกงเพื่อให้ตนได้เปรียบ อาจต้องคอยระวังทุกวินาทีว่าคนใกล้ตัวจะทรยศ นี่คือผลกรรมระดับจิตที่ให้ผลเร็วและแม่นยำ แม้ภายนอกจะดูยิ้มแย้ม แต่ภายในกลับเหมือนคนถือถ่านไฟร้อนอยู่ในอุ้งมือ ยิ่งกรรม ยิ่งเจ็บ ยิ่งปิดบัง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสะสม ยิ่งทรมาน และในที่สุดไฟที่เขาก่อไว้ย่อมเผาเขาเอง ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่ปัจจุบันก็หนักจนแทบหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ตั้งใจทำดี แม้จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า แม้จะดูแสนธรรมดาในสายตาของโลก แม้จะไม่ได้มีทรัพย์หรือชื่อเสียงโดดเด่น แต่จิตใจของเขากลับผ่องใสกว่าอย่างเทียบไม่ติด ใจที่ไม่โกหก คือใจที่หลับสบาย ใจที่ไม่เอาเปรียบใคร คือใจที่ไม่ต้องหวาดกลัว ใจที่รักษาศีล คือใจที่มั่นคงตั้งแต่ลมหายใจแรกของวัน จนถึงลมหายใจสุดท้ายของคืน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กุศลย่อมเป็นที่พึ่งของผู้ทำ และความเป็นที่พึ่งนี้เริ่มก่อตัวตั้งแต่วันที่เขาเลือกที่จะไม่ทำผิด แม้คนอื่นจะไม่เห็นก็ตาม เมื่อธรรมะเปิดตาเราให้เห็นตามความจริง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่มาจากความผิดเป็นเพียงภาพชั่วคราวที่อาบด้วยแสงหลอกลวง ส่วนความสุขที่เกิดจากความดีนั้น เรียบง่าย ลึกซึ้งและมั่นคง คนทำผิดอาจเดินบนพรมแดง แต่จิตเขากำลังเดินบนหนามแหลม คนทำดีอาจเดินบนพื้นดินธรรมดา แต่จิตของเขากลับเดินบนผืนหญ้าที่นุ่มและสว่าง กรรมทำงานอย่างละเอียด ช้าแต่หนักแน่น เงียบแต่ทรงพลัง และยุติธรรมยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก เพราะมันไม่เคยลำเอียง ไม่เคยหลงลืม และไม่เคยยกเว้นให้ใครแม้เพียงคนเดียว ดังนั้นเมื่อเราเห็นผู้ทำผิดแล้วรู้สึกว่าสบายกว่าเรา ให้เรามองให้ลึกขึ้นอีกนิด แล้วจะพบว่าความสบายที่เขามีนั้นเป็นเพียงเงา ส่วนความหนักที่เขาแบกนั้นเป็นของจริง และในทางกลับกัน ความลำบากที่คนดีเผชิญนั้นเป็นเพียงเงา ส่วนความสว่างที่เขาสร้างขึ้นภายในใจนั้นเป็นของจริง เป็นผลของกรรมดีที่กำลังเติบโตอย่างเงียบงัน และจะเบ่งบานในเวลาที่เหมาะสมอย่างงดงามแน่นอน ขอเจริญพร เมื่อเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเนื้อหานี้ อยากให้ทุกท่านค่อยๆวางใจลง แล้วมองย้อนกลับไปที่ความจริงของชีวิตตามหลักกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครถูกลำเอียง ไม่มีใครถูกทอดทิ้ง และไม่มีใครหนีจากผลของกรรมของตนได้เลย ไม่ว่าภายนอกจะดูสวยงามเพียงใด หรือภายนอกจะดูทุกข์ร้อนเพียงใด ผลแห่งกรรมก็ยังทำงานอย่างแม่นยำเสมอ คนทำผิดอาจมีรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นอาจปนด้วยความหวั่นไหว คนทำดีอาจมีน้ำตา แต่น้ำตานั้นอาจเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความมั่นคงของจิต เราจึงไม่ควรวัดชีวิตกันที่ภาพภายนอก แต่ให้วัดด้วยความสว่างหรือความมืดที่เกิดขึ้นภายในใจของแต่ละคน เพราะตรงนั้นคือพื้นที่ที่กรรมให้ผลจริงที่สุด ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเห็นว่า ความสุขจากความดีนั้นค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง ส่วนความสุขที่ได้มาจากความผิดนั้น เร็วแต่เปราะบาง ความดีเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตช้า แต่มั่นคงและให้ร่มเงายาวนาน ส่วนความชั่วเหมือนหญ้าที่ขึ้นเร็ว แต่แห้งเหี่ยวและถูกถอนทิ้งได้ง่าย ชีวิตของเราจึงควรยืนอยู่บนเหตุที่ถูกต้อง เพราะผลที่ถูกต้องย่อมตามมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ไม่ว่าจะในวันนี้หรือวันหน้า ดังนั้นเมื่อเห็นคนทำผิดแล้วดูเหมือนสบาย อย่าให้ใจของเราหวั่นไหว เพราะสิ่งที่เขาแบกเราไม่เห็น และเมื่อเห็นคนทำดีแล้วลำบาก อย่าให้ใจของเราท้อแท้ เพราะผลแห่งกุศลกำลังเดินทางมาหาเขาในจังหวะที่เหมาะสม กรรมไม่เคยทำงานผิดพลาด ไม่เคยปล่อยให้ความดีหายไปในอากาศ และไม่เคยให้ความชั่วรอดพ้นอย่างแท้จริง เวลาของกรรมอาจไม่ตรงกับเวลาที่ใจเราต้องการ แต่ตรงกับความจริงของจักรวาลเสมอ ขอให้เนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านยืนอยู่บนความดี รักษาศีล มีสติ ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ ไม่หวั่นไหวต่อภาพลวงตาของโลก แล้วเดินต่อไปด้วยความมั่นใจว่า ทุกก้าวที่ก้าวด้วยความดี คือก้าวที่นำไปสู่ความสงบที่แท้จริง ความผ่องใสของจิต และผลแห่งกรรมดีที่งดงามเกินกว่าที่เราจะคาดคิด ขอให้ทุกท่านมีปัญญาเห็นตามเป็นจริง มีใจหนักแน่น และขอให้กุศลทั้งหลายที่ท่านสร้างไว้ นำพาชีวิตไปสู่ความสว่างและความสงบในทุกลมหายใจ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่าน สาธุ